ชีวิตล่าสุด เจ มณฑล เก็บตัวเงียบไม่ออกสื่อ พี่ชายแท้ๆ แดนดนัยหายตัวลึกลับ ชีวิตล่าสุด เจ มณฑล คนเข้าใจผิดคิดว่าหนุ่ม ยี่สิบสอง ไม่เข้าคลินิก มณฑลจิรา หรือที่รู้จักกันดีในนาม เจ มณฑลจิรา ดาราคนดังที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในสามีแห่งชาติของสาวๆทั้งหลาย ผู้เคยสร้างปรากฏการณ์ให้แก่วงการบันเทิงสั่นสะเทือน และกลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งประเทศมาแล้วในยุค เก้าสิบ เรียกได้ว่าไม่มีใครโค่นเขาลงจากตำแหน่ง จนกระทั่งวันหนึ่งเจ มณฑลตัดสินใจหันหลังให้วงการเบื้องหน้าอย่างไร้เหตุผล และหลายคนก็ยังไม่รู้คำตอบว่าเขาหายไปทำอะไร รายการต้มยำอมรินทร์จึงได้ขอเชิญสามีแห่งชาติคนนี้มาล้วงลึกแบบหมดเปลือก พร้อมพูดคุยถึงผลงานเพลงไทยอัลบั้มแรกในชีวิต ด้วยความเคารพในวัยย่าง สี่สิบสาม ที่เจ้าตัวยกให้ดนตรีคือคลังเรียนรู้ของชีวิต เข้าวงการมาตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ เพราะคุณพ่อพาเข้าวงการ คุณพ่อเขาส่งไปประกวดมินิโดมอนไปเดินแบบแบบขำๆ แต่ชนะมาก็เลยได้ทำงานในวงการบันเทิงมาเรื่อยๆ เรามีความลังเลไหมเพราะงานกำลังรุ่ง เราคิดไหมจะเบรกเรียนแล้วรับงาน ผมรู้สึกว่าอยู่ที่นี่มันเหมือนเหตุการณ์หลายๆอย่างมันบังคับด้วย เรารู้สึกว่างานที่เราทำเกี่ยวกับหน้าตา หรืออะไร เรารู้สึกว่าทำงานได้ไม่นาน สิบ ปีอย่างมาก เราเลยเลือกที่ว่าจะไปเรียนในสิ่งที่เราสนใจดีกว่า เพื่อเรากลับมาทำงานในด้านอื่นได้ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้นำในสิ่งที่เราเรียนมากลับมาทำงานด้านนี้ด้วย ผมมีความสนใจด้านการสร้างเพลงทำดนตรี นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ในตอนนี้ เราเคยรู้สึกว่าตัวเองติสต์ไหม รู้ครับ เพราะว่าตัวเองถ้าโดนบังคับอะไรที่ไม่ชอบจริงๆ มันจะทำได้ไม่นาน แล้วมันจะอึดอัดมากๆ นอกจากเราจะฝึกตัวเอง ถ้าไม่มีทางที่จะเลือกแล้วเราก็ทำ แต่ถ้ามันมีโอกาสที่จะทำอย่างอื่น เราก็ลองไปหาความสามารถมาทำงานในด้านอื่นก็ได้ เราก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีความสุข เราก็จะทำสิ่งนี้ เราไม่รู้ว่าที่เราเป็นแบบนี้เพราะว่าเราเป็นอาร์ติสต์หรือเปล่า แต่ผมจะเซนซิทีฟมากกับการที่เราบังคับให้ตัวเองทำ หรือคนอื่นมาบังคับให้เราทำบางอย่าง ผมรู้ตั้งแต่ตอนที่ผมไปฝึกงาน ในออฟฟิศ คือผมทำไม่ได้เพราะงานจะออกมาไม่ดีเท่านั้นเอง สีเสื้อผ้าที่ใส่คือสีดำหมดเลย เพราะว่าอะไร ผมว่ามันง่ายดี แล้วคือมันสามารถใส่ได้ทุกงาน เข้ากับสีผม ถ้าไปงานที่ต้องมีสีสัน เราก็จะถามงานว่าเอาสีที่ตามคอนเซปต์ของงานมาผูก